ท่านผู้ชมครับ ผมเจอแล้วครับ ควันโขมงโฉงเฉงนะครับ นี่คือบอยนะครับไส้กรอกซิ่งอีสานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแอบหลบอยู่ตรงนี้ก่อนครับผม จะทำอย่างไร แอบหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนครับ นี่ เรานั่งซูมอยู่ตรงนี้พี่น้องนะครับ นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว บอยไส้กรอกซิ่งพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเวลานะครับ เวลา 3 โมงกว่าๆ บอยไส้กรอกซิ่งก็ยังนะครับ สแตนด์บายอยู่ตรงปากซอยแจ้งวัฒนะข้างหลังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไป ก็จะย่างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่ำมืดแล้วค่อยจะไปหลังศูนย์ราชการ 400 เตียงนะครับ ทางนี้ก็คือเป็นทางรถผ่านประจำนะครับ โดยการผ่านด้านหลังนะครับ ตอนนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ขอดูหน่อย หมวก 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 นี่ ก็จอดสแตนด์บายตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะ พูดอยู่คนเดียวนะครับ นะครับ มือไม้สั่นหน่อยนะครับผม ไม่มีอาการสั่นพี่น้องนะ ตอนนี้นะครับ ก็วันนี้บอยเขามี เขาเรียกว่ามีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยมา สาขา 2 เขามาช่วยพี่น้องนะ สาขาแรกนะครับ สาขาแรก อันนี้สาขา 2 มาช่วยสาขาแรกพี่น้อง จะมีรถไปรษณีย์ผ่านประจำพี่น้องนะ แถวนี้นะ ก็จะมีเขาเรียกว่าแคทนะครับ นี่ครับ หอพักของผู้ปฏิบัติงานแคทพี่น้องนะ ฝั่งนี้พี่น้อง เส้นทางหลักนะครับ ช่วงเวลานี้ก็กำลังจะเลิกนะครับ จะเลิก พนักงานกำลังเลิกงานพี่น้อง ก็ผ่านเส้นทางนี้พี่น้องเยอะแยะมากมาย ครึ้มๆหน่อยนะครับ นี่คือ 400 เตียงฝั่งนี้ ตรงไปก็จะเป็นศูนย์ราชการ เส้นนี้สามารถวิ่งได้ตลอดเวลานะครับ เส้นทางรถวิ่งได้ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง ถือว่าเป็นเมนหลักนะครับ เพราะว่าถ้าไปวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่ารถอาจติด เส้นนี้ก็เป็นอีกทางเลือกในการนะครับ ในการหลบรถติดนะครับ ก็ไปออกอีกทีหนึ่งก็แอทแจ้งวัฒนะพี่น้องนะ แอทแจ้งวัฒนะนะครับ สงสัยบอยเขาเปิดอะไรอยู่หรือเปล่า เปิดเสียงเพลงหรือเปล่านะครับ